อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ตามมาวันนี้นะเรื่องของการใช้อาวุธนะครับที่ฝ่ายกัมพูชาใส่เข้ามาฝ่ายเรานะครับกองทัพบกก็ออกประณามครับโดยเฉพาะในช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานี้กองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพาอันนี้พื้นที่สระแก้วด้วยกันนะครับบอกว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาครับตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนจำนวน2หลังคาเรือนครับในพื้นที่บ้านโคกทหารหมู่ที่5ตำบลทับเสด็จจังหวัดสระแก้วแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ประการใดครับเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนนั้นอพยพไปก่อนหน้านี้มีแต่บรรดาเจ้าหน้าที่ของทหารแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงนะครับไปตรวจสอบซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านี้มันถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยครับ กระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับเราก็คือปฏิบัติการก็ยิงใส่พื้นที่ฐานใช่ไหมครับแต่นี้ถูกยิงนะครับมาทางโน้นโดยบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนครับมันขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงเลยกองทัพบกนะครับเราก็ยืนยันว่าปฏิบัติการทุกอย่างนั้นภายใต้หลักสากลอย่างเคร่งครัดครับพร้อมดำเนินมาตรการทุกด้านเพื่อปกป้องอธิปไตยและก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็จะตอบโต้ต่อการยั่วยุหรือการโจมตีเป็นภัยต่อความมั่นคงอย่างจำเป็นและก็เหมาะสมด้วยครับนี่นะอันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับที่บ้านพี่น้องประชาชนขนาดเป็นปูนอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นภาพที่ปรากฏแบบนี้
โหพรุนเลย
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง